วัสดีครับคุณผู้ชมกับผมอ้วย <laughs> ไอ้ระเบิดพีชีพมาแล้ว แมงกุจีขี้ควายไม่ทันได้ทักทายคุณผู้ชมนะอยู่กับเกม Counter Terrorist ตัวเก่าแต่ว่ามันอัปเดตใหม่ให้ ดูนี่มีระเบิดพีชีพด้วยโอ้โห เกือบตุยเลยเรา พาไปลุยกันว่ามีอะไรโอ้โหอีดาบ เอาโทษโทษโทษไม่ทันได้ดวลดาบมาไอ้ระเบิดพีชีพอะ โอ้โห สิบห้าตัวเนี่ยต้องฆ่าให้ได้อะ มาดูด่านเนี่ย เพ่นกันละ โอ้ ไอ้อย่ามา มึงนี่ เอ้า มา หืมฟันตอนมันเปิดเกราะเออเปิดโล่อะ อ้าวเสียดีนะโอ้โห กี่ตัวมันน่ะมันไส้จังเลย อันนี้ดีกว่า เอาโดนปุ่มยิง มันโดดหลบด้วย เป็นยังไงหือสองตัวเลย โอ้โหเก่งขึ้นทุกวันเลยตัวเกมมันทำดูนะ เติมยาก่อน เนี่ยมันก็เติม เก้าในสิบห้าหรืออีกหกตัว มีไอ้ระเบิดพีชีพแล้วมีอะไรอีกไปดูกันที่ ด่านนี้โอ้โหระเบิดพีชีพ เอาไป มาแล้วมาทางนี้แล้ว โอ้มันข้ามมันไม่ได้ ชอบไหมระเบิดพีชีพโอ้ยเดี๋ยว พีกันให้พอ ชอบจังในระเบิดพีชีพอยู่นะ มันไส้ เอาแบบนี้เนาะ <laughs> ลงมาแล้ว ฮะ เป็นอะไรมึงพลีชีพกันจังเลยนะ หืม สองดาวสาแก่ใจ headshot สิบ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องจูจีเกมนะครับ รับรองความมันมันจะมีเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ